สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะตอนจบของเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะ ก็เอาเป็นว่าเขาบอกว่ามันจบไปแล้ว ยี่สิบสี่ ตอนนะคะ ไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าอินเวยซานนางเอกของพวกเรานั้นนะคะ รับบทโดยน้องอีซูซินนั้นจะยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วหรือว่ายังไงกันแน่นะคะ มีใครบ้างคะที่ดูจนตีสองตีสามเหมือนแอดวานนะคะ และตอนนี้เสียงก็จะคล้ายๆเป็ดนิดๆนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะสนุกดีค่ะ แล้วก็พวกเราก็คุยกันมาระยะหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ที่เรื่องนี้เริ่ม on air กันแล้วแหละว่า เฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอ ยี่สิบสี่ ตอนเนี่ยแบบมันจะมาสรุปโครงเรื่องทุกอย่างนะคะ ซึ่งก็คงจะต้องไม่แน่ใจว่าถ้าขยายไปตอนละหนึ่งชั่วโมงครึ่ง หนึ่งชั่วโมงครึ่งมันจะยังจบได้อีกไหมอ่ะก็ไม่แน่เนาะแต่ว่าเรื่องนี้นะคะมันก็ยาวประมาณตอนละหนึ่งชั่วโมงตอนแรกก็ยังมีความหวังว่าเออมันน่าจะจบใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่จบนะคะมีปมตั้งหลายอย่างที่ที่ยังเขี่ยไม่ได้ค่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะปมใหญ่เราก็ต้องแยกเป็นประเด็นประเด็นนะเป็นคอนเทนต์เป็นคลิปไปแล้วกันเพราะว่าก็จะมีบางท่านที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวฟังคลิปยาวๆเป็นชั่วโมงอะไรแบบนี้ก็จะจำอะไรก็ไม่ได้นะคะชื่อก็กงกงกง <laughs> ทุกคนก็กงหมดนะคะงงไปหมดเลยค่ะเอาละค่ะมามาที่ประเด็นแรกเลยนะคะนางเอกของพวกเรายังมีชีวิตอยู่ไหมนะคะในเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะเรียกได้ว่าลงไว้ว่ามี ยี่สิบสี่ ตอนจบค่ะแล้วทีนี้ก็มีการให้ซื้อแบบ fast track เลยนะคะแบบแบบว่าได้ดูก่อนน่ะเพื่อนๆเสียไป เก้าสิบเก้า บาทสบายใจไปนะคะจ่ายไปเลยค่ะแล้วเราก็มาดูกันนะคะเรานะคะตอนแรกก็คาดหวังว่าเอ๊ะมันจะได้เห็นถึงแบบว่าจุดสิ้นสุดของความขัดแย้งเนี่ยของอูเฟิงกับทางด้านของตระกูลกงเนี่ยมันจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนนะคะแล้วมันจะนองเลือดขนาดไหนอ่ะมันจะแบบล้มตายขนาดไหนนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าค่ะถือได้ว่านะคะพระเอกของพวกเราคือทีมทีมตระกูลกงก็ยังหล่ออยู่นะคะก็เสียไปก็มีเฉียกงจือแล้วก็ฮวากงจือค่ะโอ้ยเสียใจจังเลยนะคะฮวากงจือนี่ก็คือในเวอร์ชั่นที่แอดหวานไปอ่านมาเนาะคือเขาได้คู่กับพี่หญิงใหญ่ต้าเจียของพวกเราด้วยแล้วคนที่จะต้องเสียชีวิตก็คือจินฝานนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าไอ้ยี่สิบสี่ตอนเนี้ยเราเรียกว่าซีซั่นที่หนึ่งไปก่อนแล้วกันค่ะทางด้านของฮวากงจือนะคะก็ออฟไลน์ไปเนาะ แต่ก็อย่างไรก็ตามนะคะจินฝานยังอยู่แล้วก็ต้าเจียยังอยู่ค่ะทีนี้ถ้าเกิดเขาสองคนผลิตลูกขึ้นมาต้องให้ใช้แซ่กงเนาะต้องให้ใช้แซ่กงแล้วกันเพราะว่าผู้หญิงไม่อยู่แล้วอะก็ <laughs> อย่างกงซางเจียของพวกเรานะคะเมียก็ออกไปจากตระกูลกงแล้วอ่ะสร้างสร้างกวนเฉียนนะคะแล้วก็ทางด้านพระเอกของพวกเราก็รอ รอเมียอยู่สามวันยังไม่กลับมาเลยนะคะอินเวยซานค่ะแล้วก็ทางด้านของน้องเล็กนะคะกงหยวนจือนั่นก็ยังไม่เห็นว่าจะมีวี่แววว่าจะมีน้องสะใภ้ให้พวกเราเลยนะคะตอนนี้เอาเป็นว่าเรื่องนั้นพักไว้ก่อนแล้วกันค่ะมาที่อินเวยซานอีกนะคะกลับมากลับมาอินเวยซานนั้นนะไปเยี่ยมค่ะไปเยี่ยมน้องสาวเออน้องสาวฝาแฝดเนาะว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวนะคะ <laughs> ถ้าท่านใดที่ติดตามคลิปแอดวานมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะบอกจุดสังเกตไว้แล้วว่าในตอนที่หนึ่งเลยอ่ะผู้หญิงที่นั่งอยู่นะคะว่าที่เจ้าสาวคนนั้นอ่ะมันเป็นน้องอี้ซูซินแสดงนี่หว่านะในในตอนสุดท้ายก็กลับมาจริงๆนะคะฉากเหมือนฉากในตอนที่หนึ่งมันก็กลับมาค่ะที่บ้านตระกูลอิ่นนะคะก็เป็นน้องฝาแฝดจริงๆแล้วนางเอกของพวกเรานั้นก็ต้องมาเยี่ยมเยือนแต่พอมาเยี่ยมแล้วนะคะก็กลายเป็นว่ามีแขกผู้ไม่รับเชิญมาด้วยค่ะทีนี้หวานขอเล่าให้กับท่านที่ยังไม่ได้ดูจนจบนะคะว่านางเอกของพวกเรารู้ได้อย่างไรล่ะว่ามีน้องฝาแฝดอยู่นะคะก็คือในตอนจบอะไอ้ทางด้านตระกูลกงนะคะก็ได้วางกับดักค่ะเพื่อล่อให้พวกอูเฟิงนะคะเข้ามาติดกับดักค่ะเพื่อนๆแล้วจากนั้นนะคะก็สามารถที่จะจัดการกับปีศาจทั้งสี่ของอูเฟิงไปได้แล้วก็รวมทั้งเหล่าเอ่อเรียกได้ว่าอะไรอะมือสังหารนะคะพวกวิญญาณชั่วร้ายอื่นๆอีกมากมายได้สำเร็จไปก็ปัดเป่านะคะพยานอันตรายให้พ้นไปจากตระกูลกงค่ะในเวลาเดียวกันนั้นนะคะเทรนเนอร์ทั้งสองคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหานยาซื่อแล้วก็หานยาชีเสียชีวิตในการรบครั้งนี้ไปด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่แค่ทางอูเฟิงเท่านั้นที่ต้องจ่ายอย่างมากมายค่ะทางด้านตระกูลกงเองนะคะก็จ่ายราคามหาศาลเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเฉียกงจือสุดหล่อของพวกเรานะคะแล้วก็ฮวากงจือค่ะต่างก็เสียชีวิตให้กับในการสู้รบกับอูเฟิงในครั้งนี้นะคะรวมทั้งตัวละครหลักนะคะแทบจะทุกตัวก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกันนะคะความโชคดีของตระกูลกงก็คือมีไฟนั่นแหละค่ะมีเพลิงจรอนันต์ขึ้นมานะคะซึ่งก็พระเอกของพวกเรานะคะก็ได้รับการยอมรับนะคะอย่างเรียกได้ว่าได้รับการยอมรับจริงๆอ่ะที่จะให้ขึ้นเป็นประมุขนะคะเราจะได้เห็นถึง attitude สายตาของของ ของกงจืออี้เพื่อนๆได้ดูฉากนั้นไหมฉากที่กงจืออี้ได้รับการคารวะนะคะจากเหล่าบรรดาผู้อาวุโสจากเหล่าบรรดาของของคนทั้งหมดที่อยู่ในกงเหมินน่ะในตระกูลกงนะคะรวมทั้งกงซางเจี๋ยแล้วก็กงหยวนจื่อด้วยค่ะทุกคนก็โค้งคำนับให้นะคะก็ทำให้เขานั้นคือคือ จริงๆแล้วนักแสดงอาจจะอยากทำหน้าแบบโอเคหน้ามัดมั่นว่าประมาณว่าข้าจะดูแลตระกูลกงให้ดีนะคะแต่เพื่อนๆเห็นแบบแววตากับสีหน้าของจางหลิงเหอไหมคะเพื่อนๆดูแล้วมันเป็น attitude ประมาณว่าโอ้ยข้ามายืนอยู่จุดนี้แล้วนะเป็นไงล่ะดูถูกข้าเอาไว้ใช่ไหมอะไรแบบนี้มันกลายเป็นว่าดูดูเหลือบซ้ายแลขวาเหมือนมองด้วยหางตายังไงพี่กลนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่านะคะทุกคนก็ให้การนับถือเขาอย่างด้วยใจจริงๆแล้วในการที่จะขึ้นเป็นประมุขนั่นเองเพราะเขาก็ผ่านการทดสอบความแข็งแกร่งมาแล้วทั้งสามด่านนะคะทางด้านของนะคะสร้างกวนซื่อเนี่ยสร้างกวนซือเนี่ยหลังจากที่แบบก่อนจะเสียชีวิตก็ได้เล่าแบบประวัตินะคะของนางเอกของพวกเราให้นางเอกได้รู้ก็เลยทำให้เอ่อวินเวยซานน่ะรู้ว่าตัวเองนั้นมีพี่น้องฝาแฝดนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเธอนั้นจะต้องกลับไปเยี่ยมค่ะส่วนทางด้านของซ่างกวนเฉียนนะคะก็ต้องการใช้ประโยชน์จากความที่มันวุ่นวายนะคะจากศึกระหว่างอูเฟิงกับทางด้านตระกูลกงเนี่ยแหละมาเพื่อจะมาขโมยพิมพ์เขียวนะคะของเพิงจรอนันต์ไปก็คือเหมือนกับภาพวาดอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ถูกสกัดไว้นะคะถูกหยุดไว้โดยกงซางเจียนั่นเองมาหยุดไว้เลยนะ stop stop อ่ะฮะจากนั้นนะคะซ่างกวนเฉียนก็บอกกับกงซางเจียว่านางนั้นตั้งครรภ์แล้วนะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเลยนะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลกงค่ะก็เลยทำให้ทางด้านกงซางเจียนนั้นก็ปล่อยเธอไปนะคะก็ไม่ได้สกัดจับไว้ขังอะไรเงี้ยไม่แล้วนะคะก็ปล่อยไปค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ต้องเอาไอ้นั่นเอาไว้ค่ะเพราะอย่างที่บอกว่ากงซางเจียนนั้นก็รักตระกูลกงมากๆนะคะผู้หญิงก็รักก็จริงอะรักก็ปล่อยให้มีชีวิตต่อไปแต่ว่าภาพวาดนะคะของไอ้ไฟจรอนันต์นั้นก็ต้องเก็บเอาไว้ที่ตระกูลกงค่ะส่วนทางด้านของกงหวนอี้นะคะมาจริงๆค่ะที่แซงทำเป็นตายนะคะเขานั้นหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนแล้วก็ต้องการที่จะจริงๆจุดประสงค์ของเขาเนาะกงหวนอี้เขาก็ต้องการทำลายพวกอู่เฟิงนะเขาก็รักตระกูลกงเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ใช้วิธีที่ผิดนะคะเขาก็ฆ่าพี่น้องของตัวเองคือเขาอะก็แบบอยากจะฝึกแล้วก็อยากจะได้ไอ้เพิงจรอันนั้นน่ะยึดเอามาไว้เป็นของตัวเองค่ะแล้วเขานั้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นเป็นคนเป็นคนชั่วแหละเนาะทำร้ายผู้คนมากมายเกินไปค่ะแล้วในที่สุดก็โดนทางด้านกงเอ่อกงจือวี่นะคะพระเอกของพวกเรานั้นเป็นผู้ที่สังหารไปในที่สุดนะคะทีนี้เมื่อทุกอย่างคลี่คลายลงแล้วเนี่ยอินเวยซานของพวกเราค่ะก็มีฉากหวานๆนะคะกับพระเอกนั่นแหละแล้วก็บังเอิญว่าค้นพบจดหมายที่หานยาซือนั้นทิ้งไว้ให้นางก่อนที่เขานั้นจะเสียชีวิตค่ะจดหมายดังกล่าวนะคะก็มีเนื้อหาแล้วก็ระบุไว้ว่านางนั้นน่ะเป็นลูกสาวของตระกูลอินจริงๆนะแล้วก็มีน้องสาวฝาแฝดอีกด้วยค่ะดังนั้นแล้วอินเวยซานก็เลยอยากจะไปเยี่ยมญาตินะคะอุ้ยมีญาติแล้วเนาะก็เลยบอกกงจิ๋วอี้นะคะว่านางนั้นต้องการจะกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดซะหน่อยเพื่อไปเยี่ยมนะคะน้องสาวฝาแฝดแล้วทีนี้พระเอกของพวกเราเนี่ยพอรับหน้าที่เป็นประมุขตระกูลกงแล้วอ่ะจะออกจากที่นี่ไม่ได้เลยเพื่อนๆจะออกไป จากหุบเขาที่เนี่ยไม่ได้ดังนั้นเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องรอนางเอกของพวกเราเนี่ยอยู่ในตระกูลกงนั่นแหละค่ะนอกจากนี้พวกเขาก็มีสัญญากันด้วยเนาะก็คือนางเอกก็บอกว่าเดี๋ยวนางไปไม่กี่วันหรอกเนี่ยไปแล้วเดี๋ยวก็จะรีบกลับมานะคะแต่ทีนี้พอไปที่ไปที่ตระกูลอิ่นแล้วนะคะตระกูลอิ่นนี้อยู่ที่ตำบลหลี่ซีนะคะเพื่อนๆนี่ก็ไปพบว่าโอ๊ยตายแล้วมีแขกผู้ไม่ได้รับเชิญค่ะเป็นผู้นำของอูเฟิงนะคะซึ่งทุกคนจะรู้ว่าถูกเรียกว่าเตียนจู่นั่นเองก็กำลังรอเธออยู่ที่นั่นอยู่แล้วล่ะค่ะซึ่งเพื่อนๆได้ซูมเข้าไปดูไหมคะซูมซูมซูมรูปนะคะเราก็จะเห็นว่าเตียนจู่นั้นเป็นผู้หญิงแน่ๆเพราะเธอมีหน้าอกนะคะส่วนรูปร่างนั้นเนาะก็คล้ายหลายคนเนาะเพื่อนๆว่าไหมมีทั้งคล้ายเออคล้ายแม่นางจืออี้แต่ว่าจืออี้เฉลยมาแล้วอ่ะว่าเป็นซือถูหงจริงๆแล้วอ่ะหวานกะว่าซืออี้นี่แหละคือตัวตึงเลยอ่ะเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวเตี้ยนจู่อ่ะแต่ว่าเออในเรื่องมันมันดันบอกมาว่าเป็นซือถูหงไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เลยมันจะเป็นใครได้อีกอ่ะหรือซือถูหงนั้นก็จะขึ้นมาเป็นมาเป็นผู้นำของอู่เฟิงเลยเหรออุ้ยไม่น่าใช่อ่ะแล้วมันจะเป็นทายาทของชิงเฟิงได้ยังไงเป็นทายาทของของตำหนักลมได้ยังไงบรรพตไอ้ที่หนึ่งในตระกูลกงที่เขาแบบถูกขับไล่ออกมานะคะนั่นก็คือลมนั่นเองแล้วลมเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะแล้วว่ามีบางทฤษฎีนะคะจากแม่จีนทั้งหลายบนเวยป๋อบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าเป็นแม่นางหลันนะคะเป็นแม่ของพระเอกซึ่งไม่น่าจะใช่เนาะถ้าเราวิเคราะห์แล้วก็มันก็ไม่น่าจะใช่แต่ณจุดนี้เนาะจุดนี้เราก็วางไว้ก่อนละกันเพื่อนๆคิดแล้วมันปวดหัวค่ะเพราะตัวละครน่ะที่เราเห็นน่ะมันหมดแล้วอ่ะมันหมดแล้ว <laughs> ตัวละครที่เป็นผู้หญิงที่เราเห็นในเรื่องอ่ะคือมันไม่มีช้อยตัวไหนที่จะจับใส่ให้เป็นเตี้ยนจู่แล้วนะตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีซีซั่นสองเพราะถ้าไม่มีซีซั่นสองเนี่ยมันก็จะมีปมอีกมากมายทีเดียวเลยนะคะแล้วก็ผู้กำกับเรื่องนี้น่าจะถูกทั้งแบบถูกประชดประชันนะคะแล้วก็ถูกสาปแช่งนิดๆหน่อยๆจากคนดูนะคะว่าเฮ้ยอยู่ทำอย่างนี้ทำไมนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็มีภาพที่เหมือนกับว่าหลุดออกมาบนเวยป๋อด้วยแล้วเขาก็มีการชี้นำว่าเนี่ยมันคือแบบภาพของซีซั่นที่สองซึ่งมันจะมีการนองเลือดเยอะมากๆเลยมันจะเป็นตอนจบของของเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตที่แท้จริงอะไรแบบนี้นะคะเราก็ต้องรอการยืนยันต่อไปล่ะเพื่อนๆเพราะว่าอย่างเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เนี่ยตอนเขาถ่ายทำเขาก็ถ่ายทำไว้ยาวๆเลยนะคะแบบหกสิบตอนเจ็ดสิบตอนอะไรแบบนี้จากนั้นเขาก็ด้วยกฎนะคะเขาก็มาแบ่งค่ะมาแบ่งนะคะซอยเพื่อที่จะเอาไปยื่นขอลายเส้นในการให้มา on air ให้ได้ซึ่งอีกครึ่งหนึ่งที่ที่ยังไม่ได้จะจัดให้มีการ on air นะคะห้ามขอลายเส้นในขณะที่เรื่องนี้ยังยังคง เอ่อ on air อยู่ แล้วทีนี้พอหลังจากที่ on air จบไปแล้วเนี่ยถึงจะยื่นไออีกส่วนหนึ่งของเรื่องเดียวกันเนี่ยเอาเข้าไปเพื่อขอ license ใบอนุญาตในการ on air นะคะ ที่จีนเขาก็ต้องมีขั้นตอนกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เราก็ต้องรออัปเดตข่าวนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็อาจทำใจล่มๆ แล้วก็วิเคราะห์เหตุการณ์ว่าเราเจออะไรบ้างที่หน้าจอนะคะ แล้วก็หวานก็จะเล่าที่แบบว่าแม่จีนเขาพูดมาว่ายังไงนะคะ แล้วก็มันจะมีเวอร์ชั่นนะคะ นิยายที่มีชื่อของคุณกัวจือหมิงเนี่ยเขียนอยู่สามเวอร์ชั่นค่ะเพื่อนๆบนเหวยปอนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปอ่านดูนะคะ โอ้โห จริงๆแล้วจุดใหญ่ๆอ่ะจะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ารายละเอียดเล็กๆนะคะ ของใครแบบเสียชีวิตบ้างเนี่ยมันก็จะมีต่างกันไปค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วเราก็ยังคงรอแล้วก็คงงงไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ